คนลงไปลงไปเอาปลาครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า พอดีผมส่งนานไปหน่อย
ลอกลอกอันไหนก็ได้ปลา
นี่คนมันคนมันอะไร
ก็คนมันจะหมานมันก็หมานอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดแหละ
เดี๋ยวลูกก่อนอื่นเพราะว่าเอาห่านออกจากคอก่อนไหมอ๋อรุ่นโลตัวนี้ไหม
ส่งเหมือนหน่อพ่อด้วย
อ๋อตัวนี้ครับ กัดแล้ว โอ้โหได้ไหมได้อยู่เฮ้ย ได้อยู่เฮ้ย ครับผมครับสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับพาพี่น้องมาออกล่ากันแล้วมื้อนี้นะครับเนาะมากับลูกบ่าวเหมือนเดิมนะครับพี่แฮมสวัสดีครับพี่แฮม สวัสดีครับ ครับ นี่ดูอะไรนี่ นี่ อันนี้ดูอะไรนี่ <laughs> ได้แล้วครับตัวแรก มาแล้วนี่ ปกติลูกบ่าวผมจะเปิดตัวแรกนะครับแต่มือนี้นี่ ขอเปิดก่อนลูกละกันนี่ นะพ่อขอก่อนนะ <laughs> ตัวใหญ่ด้วยนะ ไอ้ ซีโอซีโอนี่แบบไม่มีตะกั่วทะลุขึ้นนี่เพดานบนเลยนะปากบนเลย นะครับผมอู้ ลูกตัวนี้ต้องมีสี่ขีดละ สี่ขีดเกือบห้าขีดละตัวเนี้ยอืมอ้วนปัก
ไม่ตัวใหญ่หรอกมันงั้นแหละไม่ตัวใหญ่หรอกมันงั้นแหละ
เอาแล้วเอาแล้วพี่แฮมเอาแล้วเอาแล้ว นี่แน่โดนโดนแน่นอนตัวนี้ โดนบัวแน่นอน <laughs> ดึงเยอะเดี๋ยวมันขาดนะลูก <laughs> ยังไงเนี่ยเราเนี่ยฮะ มานี่มานี่เดี๋ยวพ่อเป่าคาถาให้มานี่มา ฮะ โอมเพียง อ่าทริปนี้เราไม่ได้ไปส่องเขียดนะครับบ่มีเวลาพี่น้องก็เลยซื้อลูกกบมานะ
กบน้อย
อันนี้กบรุ่นนี้รุ่นตัวสองบาท
มัน เอ็มว่ามันไม่แตกต่างอะไรจากเขียดหรอก
อืมไม่แตกต่างหรอกเหมือนเหมือนกันนะอันนี้ตัวนี้สามบาท นี่รุ่นนี้ตัวละสามบาท แต่ถ้าจะเอารุ่นเล็กก็สองบาทนะแล้วแต่พื้นที่ขายกันแต่ส่วนมากก็จะขายกันแบบเนี้ย นะครับเนาะเอา โอเค นะช่วงนี้กบกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ต้องไปเสียเวลาส่องเขียดไต่เขียดนะครับไปซื้อที่ร้านขาย ลูกปลาพันปลานะครับขายลูกกบพันกบนะครับพี่น้องครับเนาะ <laughs> กว่าจะได้ปลาทุก <laughs> ยาก แสนสาหัส <laughs> โอ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดของความเล็ก เดี๋ยวก็ถือว่าเป็นแต้มนะตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนี่สี่โอนะนะ
ใช่
ขนาดสี่โอนั่นเนี่ยโอ้ยหมูแฮมปลาน้อยอ้าวเฮ้ยน้าเบียร์พูดไง
แน่ <laughs> อ่า
น้าเบียร์ฝากมาพูดไง
ที่น้ำเบียร์ไม่มาวันนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
เพราะกลัวแพ้แฮม
ท้าเลยท้าน้าเบียร์เลยเอาไหม ฮะสองต่อหนึ่ง
แค่ตัวเดียวนี่แฮมก็ แฮมกลัวแล้วเนี่ยกลัวแล้วน่ะ กลัวแล้วน่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะ ไม่ต้องสองต่อหนึ่งเนาะ เอาไหม หนึ่งต่อหนึ่งเลย
ยังไง
แฮมหนึ่งตัวน้าเบียร์หนึ่งตัว อ่ะก็เมื่อเมื่อนี่ก่อนผ่านผ่านมาอ่าน้าเบียร์สองตัวแฮมตัวหนึ่ง
เออ
อะไรเงี้ยเออเอออ่ะท้าเลยท้าเลยน้าเบียร์อ่ะ
ก็ได้ แล้วเบียร์
กล้าเปล่า
กล้าเปล่าเนี่ย
ไม่
กล้าเปล่าเนี่ย
<laughs>
เออ
มันสิทธิ์ เจ้าสำนักเดียวกันดอกนี่ ห้าขวบ เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดอยู่นี่สวัสดีครับน้าเบียร์
ครับ
มาถึงก็หลุดเลย
ไม้แรกเลย
สำนักเดียวกัน
ไม้แรกเลยคว้างปุ๊บเลย
ไอ้สำนักนี้มีแต่ความผิดหวัง
ไอ้เต้ อุ้ยเยี่ยม
ป่ากันลอกกินอยู่
อืม
ทั้งหน้าทั้งหลาน
หัวอ่อน
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด ห้าขวบสวยเนาะ
เขารุ่นเป็นยัง
มานี่มานี่เดี๋ยวเป่าคาถาให้มานี่
เขา เขารุ่นเป็นยังอะไทยมูเป็นนั่นนะ
มานี่มานี่ให้ก่อนมานี่
ยังไง
เดี๋ยวกูเป่าคาถาให้
อะไร
โอมยมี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 มวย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 
กระถาอย่างกับวุ้
พวง
ของแฮมน่ะ
อ๋ออันหอกระถาเนาะบอกไก่เขาเป่าเงาเนาะ
ลูกเบาผมมันอยากกินเขาครับมันก็เลยพัดมีกินครับเนี่ย
มันมีครับ ใครกินบ้าง
โอ้ยนี่นะเบียร์เอา สายมาครับ
ใช่ไหมเอา
เอาผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากสนับสนุนสายให้ น้องหมูแฮมนะครับส่งมาได้นะครับเด้อที่อยู่ ไอดีไลน์เบอร์โทร <laughs> อยู่ล่างคลิปครับผม
พัดมีเบอร์สอง
พัดมีเบอร์สอง ข้างบนน่ะ <laughs> โดนไปสองพ่อลูกแล้วนะ <laughs> สองพ่อลูกโดนไปแล้วนะ
แฮมฝูย้อนกล้องนะครับพี่ เปิดมาเราก็จะไปทันไปครับไปครับไปไป เอ้ยมาแล้วบอแฮมซัดย่ำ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 เออบอบอ
ไม่ติดพ่อเพราะว่าพ่อเอานั่นออกแล้วพ่อเอากันสว่าออกแบบ นิดแบบ <laughs> กัดปุ๊บติดปั๊บอะ
นี
อืมมา
่
ไม่ตัวไอ้ตัว
ลอกอันไหน เอ้ยอะไรนะ
อีแฮมปลาลิมปอก
อะไรนะ
อีแฮมปลาลิมปอก
ล่อล่อปลา ล่อปลาไหนเออ
ลอกตัวไหน ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ล่อลอกอันไหน ล่อลอกอันไหนก็ได้ปลา
นี่คนมันคนมันอะไร
ก็คนมันจะหมานมันก็หมานอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดแหละ
เดี๋ยวลูกก่อนอื่นเพราะว่าเอาห่านออกจากคอก่อนไหม
หลุดพอดี
อ๋อรุ่นโล่ตัวนี้ไหม
ตรงเหมือนหน่ะฟอดอะ
อ๋อตัวนี้ครับ
พวกเรา ตรงที่มันโก้งมาอยู่กลางเนี่ยอยู่ที่อยู่บัวให้เออ
เหรอ มันกินย้อนเหรอ
เออ
จับขึ้นดีๆดิจับขึ้นข้างๆดิ โอ้โหนี่เกือบโลมั้งเนี่ย
ใช่ไง
เก้าขีดได้อยู่เนี่ยตัวเนี้ย อือหือ อีกหนึ่งตัวปลากี่โอเนี่ย
ตีโอไลตะกัว
โอเคเฮ้ยน้าเบียร์มาดีไว้เฮ้ยวันนี้ เล่นตัวใหญ่เฮ้ยพี่แฮม
ของผมครับ
พี่แฮม
ของผมครับ
<laughs> พี่แฮมเอาให้ได้ลูก
เนี่ยแบบว่า
แล้วเอาแล้ว
โดนครับโดนครับ โดน อยู่ไหม น่าจะอยู่อยู่นะ
อยู่ซี่อยู่ซี่ต้องอยู่
น่าจะอยู่อยู่นะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เอาไว้ก่อนเป็นแต้ม
โอ้ดึงป่านป่าสองโล ไม่ดัก
โอ้ยเมื่อกี้นี่ป่าใหญ่กินบ่ได้ครับพี่น้องครับมันได้ตัวน้อย แล้วก็บ่ได้ทายความตัวใหญ่อันนี้มันขึ้นครับมันขึ้นกุบ แล้วผมก็คว้างไปใส่อ๊อบเลย กินแล้วดึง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 แล้วหลุดเลย สงสัยมันกินบ่แน่นครับก็เลยได้ตัวนี้ขึ้นมาครับนี่ <laughs> ได้ลูกมันขึ้นมา เอ้าก็ถือว่าเป็นแต้มนะครับเนี่ย ตัวประมาณสองขีด <laughs> สีโอแบบไม่มีตะกัวลุยต่อครับผม โอ้โหลูก แล้วอย่างนี้จะเอาอะไรไปสู้นะเบียร์ ฮะ
เราเอาเราตัวเล็กรวมกันเอาแล้วเราก็เอาไปชั่งน้ำหนักแล้วก็เอาไปสู้กับน้าเบียร์ เออ จะไปยากอะไร
โอ้
น้าเบียร์น้าเบียร์แค่ตัวแรกดูแฮมได้กี่ตัวแล้ว
โมกลางคอนี่
น้ำเบียร์ได้ตัวเดียว
ไปกันเนี่ย
พี่แฮมได้หลายตัวเนาะ
ปล่อยไม่เห็นเต้ เฮ้ยเหมยตายเห็นแต่เขาเนาะ
ปล่อยมันเนาะ
ตายเห็นแต่เขาเนาะสองนิ้วโห
พ่อยังใหญ่กว่านี้ลูก
อืม
เท่าแขนไหมของพ่อ ปล่อยเถอะลูกปล่อยเถอะ เออมันตัวเล็ก
ไปแล้ว
เออ ลงไส้ติ่งแล้วก็ขนาดนั้น ดอกปุ่น
ไปนู่นเลย
นู่นเลยอ่ะ มันปล่อยไปนู่นเลยอ่ะ <laughs> อยู่ไหมเบียร์ มันจืด ฮะ
อยู่ปลาอยู่
อยู่อืม อยู่ในน้ำ
ลองรุดนะนะเบียร์ ยังแฮมนี่ game over เลยมั้ง
อย่างน้าเบียร์นี่แค่ไอก็หลุดแล้วลูก ห้ามไอเด็ดขาด เป็นยังไงดูดิ
โบยอย่างนี้คนละโบยพายกันเนี่ย
เอ้ย
อยู่เนี่ยป่าอยู่เนี่ยป่าอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหม
อืม มันก็วิ่งกับบัวมันไปอย่างนั้นเนาะ บัวมันดึงไปอ่ะ
คนละโบยลงไปเอาปลาครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า
จะได้หรือเปล่า
พอดีผมส่งนานไปหน่อย ประมาณ
จากจากตรงนี้กับตรงนี้เนาะ ส่งมาเพ่
ส่งประมาณ ห้าสิบวิ ส่งประมาณสิบวิ
หลุดไหม
เออไม่อยู่แล้วเบียร์
ฮะ
ไม่อยู่
เออ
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 เอามา
อยู่นี่ครับ
ฮะ อะไรนะ อุ้ยเอาแล้ว อะไรนะอุ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวบอกซีนิ้วเนี่ย
เอาแล้ว โอ้โหแล้วไปติดอะไรนี่ โอ้โห ไปติดต่อ ไอเบียร์ชวนพี่คุยพี่ไม่ได้ดู มันกัดมันลากไปถึงโดนตออ่ะ
มีต่อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไรไม่รู้นะ โอ้โห กัดของพ่อตุ้ม
งูก็เลยตามบ้ามา
ไม่ใช่
งู
ไม่ใช่
ต้องให้หน่วยพิทักษ์หน่วยอะไรนะหน่วยกำจัดงูมา เบี้ย <laughs>
แกมัวแต่พูด กัดแล้ว โอ้โหได้ไหมได้อยู่เฮ้ย ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย มัวแต่คุย พ่อไม่รู้เลยว่าปลากิน โอ้โหมันกินยังไงเนี่ย เออ โอ้ย กัดแบบบรูเนื้อรู้ตัวเลยตัวนี้นะครับเนาะ กัดอีกพูดไกลๆเลยอ่ะอีกเกือบถึงฟังพุ่นเลยนะครับเนาะแต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับก็ถือว่าได้แต้มอยู่นะครับเนาะอ่ะบริเวณนี้ที่ผมเคยตีเคยทำคลิปอ่าหลายๆคลิปนะครับน้ำมันขึ้นมานะครับเนาะ เขาอาจจะสูบน้ำมาเพื่อที่จะลอกคลองใหม่ นะครับน้ำมันก็เลยขึ้นแล้วก็แดงด้วยนะครับทำให้ปลากินยากด้วยนะครับเนาะเอาไก่คำละได้อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับแต่ขอตัวนี้ สามโอ นะครับไม่มีตะกั่วแล้วกันเนาะ Are you ready? โอเคมองผลงานร่วมครับ ก็ บ่ได้หลาย นะครับห้าหกตัว ปลาคอน้อยปลาคอใหญ่มีหมด <laughs> น้าเบียร์ชนะเลิศตัวนี้ อืม
แล้วก็ได้ไงอ่ะ
มันตัวใหญ่อยู่ครับกินของผมก็รุดไป นะครับที่บ่ได้ท้ายซ้ำได้ตัวนั้นก็ได้โอ้ยบ่ได้เปิดกล่องเพราะว่ามันขึ้นเลยครับขึ้นบ่ก็ตีใส่เลย อีกตัวนึงนั่นตัวใหญ่อยู่ครับน่าจะใส่โล่คือกันละตัวนั้นเพราะว่ามันขึ้นเห็นอยู่นะครับมันดังกุ๊บเลย แล้วก็ตีใส่ตีใส่กินแล้วรุดเลย อ่ะโอเค ก็ถือว่า ยังพอได้แต้มกันอยู่นะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ยังถือว่าได้แต้มกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า อุปสรรคในการเอาปลาอย่างนี้บอกว่านั่นแหละครับมันอุปสรรคมีบ้างนะครับในการตีปลานะครับได้มากได้น้อยก็ถือว่าเรามาสนุกสนานกันนะครับน้องพี่น้องเนาะหาผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ
<laughs>
<laughs> นี่นาเบียร์ชนะเลิศนะได้ปลาใหญ่ก็มูนะครับแต่ผมได้ปริมาณอ๋อ
อันนี้อันนี้ใหญ่อันนี้กลางอันนี้เล็ก
เอาพี่แอม นะเราตัวเล็กแล้วก็เอาเล็กไว้ก่อนนะคราวหน้าสัญญากับท่านผู้ชมก่อนว่าจะหาตัวใหญ่มาให้ดูให้ได้
อืม
สัญญา
ครับ
ถ้าไม่ได้ล่ะ ถ้าไม่ได้อ่ะ
เอาเอาไซโลนะ
อ่ะไทโลได้ไหม ได้ไหม ฮะไม่กล้ารับปากกลัวโดนทำโทษ อ่ะโอเคครับพี่น้องแมตช์หน้าจังว่ากันไหมแล้วกันนะครับเนาะแมตช์นี้ลำลากันไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่อง Roklankhankong กันด้วยวันนี้ลำลากันไปก่อนออกหมายทุกครั้งขอทุกท่าน
โลกลั่นคันโกงกันทุกคน
รอกลั่นคันโกกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
See
จี้ ไปละไปละไปละโนโนบายบาย
you.